มาดูกันต่อนะ ตะลุยข้อสอบค่าย1 สอวน.นะ by Dr.Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนนะครูก็เอาข้อสอบสอวน.มาเฉลยให้เด็กๆดูนะมีทั้งโจทย์ง่ายโจทย์ยากสลับกันไปเรื่อยๆนะช่วงนี้นะใกล้สอบสอวน.กันแล้วครูก็เลยเอาข้อสอบสอวน.ปี61 62 60อะไรเงี้ยมาเฉลยให้เด็กๆดูนะยากบ้างง่ายบ้างสลับกันไปนะข้อไหนยากครูก็จะบอกวิธีบอกเทคนิคให้ฟังอย่างละเอียดเด็กๆจะต้องตั้งใจดูนะอันไหนสำคัญโน้ตเอาไว้อันไหนเป็นสิ่งใหม่ๆของเด็กๆเราก็โน้ตเอาไว้ซะนะโอเคเรามาดูกันสิว่าข้อนี้ยากหรือง่ายอย่างไรนะ ข้อนี้เป็นข้อสอบคัดค่าย1 สอวน.ปี 61นะซึ่งโจทย์มันค่อนข้างจะเป็นยังไงเด็กๆลองดูกันสิยากง่ายนะนี่นะเขาบอกว่าให้ x และ y เป็นจำนวนเต็มที่สอดคล้องกับสมการนี่ y กำลัง2บวก 2x กำลัง2 y กำลัง2เท่ากับ 96x กำลัง2บวกด้วย640 846นะแล้วให้หาอะไรเขาให้หาว่าตกลงแล้วเนี่ยสมการมีสมการเดียวเนี่ยถามว่า x กำลังสองบวก y กำลังสองเป็นเท่าไหร่นะโจทย์สไตล์แบบนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่มันเหมือนจะทำไม่ได้ใครจะทำได้สมการมีแค่สมการเดียวแต่มี2ตัวแปรนะแต่เด็กๆจะต้องระวังอย่างหนึ่งสิ่งที่เด็กๆจะต้องระวังคือข้อนี้นะ x ไม่ใช่เป็นอะไรก็ได้นะ x ต้องเป็นจำนวนเต็มนะ x และ y ต้องเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นตรงนี้มันถูกบังคับมันเป็นสภาพบังคับว่า x กับ y เป็นเศษส่วนไม่ได้เป็นทศนิยมไม่ได้เป็นจำนวนอื่นไม่ได้ยกเว้นจำนวนเต็มจะเป็นจำนวนเต็มลบก็ได้จำนวนเต็มบวกก็ได้แล้วก็จำนวนเต็มศูนย์ก็ได้ไม่มีปัญหานะดังนั้นเวลาเราจะทำข้อนี้ครูบอกได้เลยนะมันจะต้องอาศัยเทคนิคเราจะต้องมองนะเราจะต้องมองให้ขาดว่าเฮ้ยเจอโจทย์สไตล์แบบเนี้ยเราจะต้องทำอย่างไรนะให้เด็กๆลองสังเกตดูว่าโจทย์เขามาเนี่ยอย่างเงี้ยนะ y กำลังสองบวก 2x กำลังสอง y กำลังสองเท่ากับ 96x กำลังสองบวก864เนี่ยให้เราลองดูนะตอนเนี้ยนะให้เราลองดูว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดเราดึงตัวร่วม y กำลังสองออกมาเนี่ยนะจากตรงนี้เราดึงตัวร่วม y กำลังสองออกมาเนี่ยข้างในก็จะเหลือเป็น1บวกด้วยอะไรบวกด้วย 2x กำลังสอง ให้เด็กๆดูตรงนี้นะเด็กๆเห็นว่าตรงนี้เฮ้ยมันมี1บวก 2x กำลัง2มี x กำลัง2เนี่ยเราสามารถที่จะทำฝั่งเนี้ยนะฝั่งนี้ให้มี1บวก 2x กำลัง2ได้หรือไม่นะ1บวก 2x กำลัง2ได้ยังไงมันก็ต้องทำได้เพราะว่าตรงนี้มันมี x กำลัง2แล้วและไอ้ตัวนี้เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคืออะไรนะให้มันมี1บวก 2x กำลัง2ก่อนเลยนะให้มีตัวนี้เลยแล้วค่อยไปดูว่าตัวสำคัญคือตัวนี้มันเป็น 96x กำลัง2สังเกตดูไอ้ตรงนี้มันเป็น 2x กำลัง2แล้วตรงนี้เป็น 96x กำลัง2แสดงว่าอะไรแสดงว่าไอ้ตัวที่อยู่ข้างหน้าจะต้องเป็นเลขอะไรต้องเป็น48เพราะอะไรเพราะว่า48คูณ2เป็น96ตามนี้ละนะถ้าเกิดเรามีก้อนก้อนนี้เราจะได้ตัวที่เป็น1บวก 2x กำลัง2ออกมาไอ้ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นอะไรก็ช่างหัวมันละนะแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้นะถ้าเกิดมีแค่เทอมนี้มันคือ48บวก9บวก 96x กำลัง2ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตัวที่เหลืออะไรเด็กๆก็ลองไปบวกลบเลขดูนะตรงนี้คือ48ตรงนี้คือ864ดังนั้นตรงนี้ก็จะเหลือเพียง816นี่คือจุดแรกเลยที่จะเป็นการไขความลับสำหรับข้อนี้ ฮะให้เด็กๆสังเกตดูนะตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมเราย้ายข้างมาเลยนะเราย้ายข้างมาเลยครับเอาย้าย ตัว48คูณ1บวก 2x กำลัง2ออกมานะตรงนี้เราจะต้องอาศัยความเขาเรียกว่าอะไรอาศัยประสบการณ์พอสมควรเราถึงจะทำข้อแบบนี้ได้นะ เมื่อได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บจะสังเกตว่าเราสามารถที่จะดึงตัวร่วมได้ครูเลื่อนแล้วนะเราสามารถที่จะดึงตัวร่วม1บวก 2x กำลัง2ออกมาได้นะก็เป็น1บวกด้วย 2x กำลัง2คูณกับอะไร y กำลัง2ลบด้วย48เนี่ยนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เด็กๆสังเกตดูนะเด็กๆสังเกตดูว่า2ก้อนนี้มันคูณกัน2ก้อนนี้มันคูณกันแล้ว x ต้องเป็นจำนวนเต็ม y ต้องเป็นจำนวนเต็มคูณกันออกมาแล้วเป็น816แล้วเป็น816เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบังคับเลยนะสิ่งที่มันบังคับเลยแปลว่าไอ้2ตัวเนี้ยต้องคูณกันได้816และไอ้816เนี่ยมีอะไรเป็นตัวประกอบบ้างเด็กๆลองดูนะไอ้816เนี่ยมันก็คือ2คูณด้วย408หรือไม่ก็อะไรนะ4คูณด้วยอะไรเอ่ย204หรือ16คูณด้วยอะไรคูณด้วย51จริงๆยังมีตั้งหลายตัวนะเด็กๆนะแต่ว่าสิ่งที่จำเป็นนะสิ่งที่จำเป็นว่าเฮ้ยมันจะเป็นตัวไหนนั้นนะมันจะเป็นตัวไหนนั้นเราจะต้องไปดูว่าอะไรเราจะต้องไปดูว่า เวลาแทนค่า x เข้าไปเนี่ย x จะเป็นจำนวนเต็ม y จะเป็นจำนวนเต็มหรือเปล่า ตรงนี้เราต้องไปไล่เช็คดูนะไปไล่เช็คดูเช็คยังไงเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างการเช็คให้ดูนิดนึงนะจริงๆแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันมีตัวประกอบเยอะกว่านี้นะเด็กๆนะเด็กๆต้องไปนั่งไล่ดูเลยนะจริงๆตรงเนี้ยมันยังมี3เป็นตัวประกอบอีกเนาะอย่างเงี้ย3คูณ17 17ตรงนี้เหมือนเป็น48คูณ17ก็ยังได้เลยนะเด็กๆก็ต้องไปนั่งไล่แต่ประเด็นคือตอนนี้ครูกำลังจะบอกว่าเฮ้ยแล้วตัวไหนมันจะใช้ได้ นี่ประเด็นคือตัวไหนมันจะใช้ได้นะตัวที่มันจะใช้ได้จะต้องเป็นตัวที่ถ้าตัวนี้เอาไปแทนค่าฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งไปแทนค่าอีกฝั่งหนึ่งแล้วแก้สมการออกมาได้ x เป็นจำนวนเต็มอะตรงนั้นจะใช้ได้ ยกตัวอย่างเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งว่าเฮ้ยแบบนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครูจะยกตัวอย่างให้ดูอันหนึ่งเด็กๆจะได้นึกภาพออกนะสมมุติครูจะลองใช้เลขอะไรดีเลข4กับ204ดูเอ๊ะมันใช้ได้หรือเปล่านะ4กับ204มันใช้ได้หรือเปล่าครูจะลองดูนะ ครูจะลองดูเพราะฉะนั้นเราลองมายกมาดูนะเอา1บวกด้วย 2x กำลัง2เท่ากับตัวหนึ่งแล้วก็ y กำลัง2ลบ48เท่ากับอีกตัวหนึ่ง เรามองคร่าวๆเลยนะถ้าเกิดเราแม่นตัวเลขเนี่ยนะให้เราดูเลยว่าเฮ้ยสมมุติเราจะใช้เลข4กับ204เนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยลองดูถ้าตรงนี้เป็น4นะเด็กๆดูนะถ้าเกิดตรงเนี้ยครูใช้เลข4นะเพราะฉะนั้น y กำลัง2ต้องเป็นเท่ากับเท่าไหร่4บวก50 4บวก48ได้52 52ถอดรากได้ไหม52ถอดรากไม่ได้ โอเคไหมเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไม่ควรจะเป็นเลข4ไหนลองเป็น204สิ204เอ๊ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น y กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยก็เป็น252ถอดรากได้ไหม y กำลัง2เท่ากับ252เนี่ยถอดรากก็ไม่ได้นะแปลว่าอะไรแปลว่าค่านี้ใช้ไม่ได้เพราะว่าเลข4ก็ใช้ไม่ได้204ก็ใช้ไม่ได้ดังนั้นคู่นี้เราจึงไม่ใช้ แต่ประเด็นคืออะไรนะประเด็นคืออะไรประเด็นคือ เราจะใช้คู่ไหนเด็กๆก็ต้องลองไปสุ่มดูนะพอดีครูสุ่มมาเรียบร้อยแล้วนะครูสุ่มไม่ใช่สุ่มครูทำมาเรียบร้อยแล้วนะตัวที่มันใช้ได้จริงๆคือเลขอะไรตัวที่มันใช้ได้จริงๆก็คือเลข16คูณกับอะไรคูณกับ51ทำไมถึงเป็น16คูณกับ51เดี๋ยวเรามาดูกันนะอันนี้คือตัวที่ใช้ได้นะเราก็ลองไปอย่างที่ครูบอกก็คือเราเอานี้มาจับคู่ตัวนี้เอานี้มาจับคู่ตัวนี้ดูนี้ใช้ได้ไหมถ้าจับไม่ได้ก็เอาตัวนี้มาจับคู่ตัวนี้เอาตัวนี้ไปจับคู่ตัวนี้ดูดิว่าใช้ได้หรือเปล่าไอ้คำว่าใช้ได้แปลว่าอะไรเด็กๆไอ้คำว่าใช้ได้แปลว่าถอดแก้สมการออกมา x จะได้ต้องเป็นจำนวนเต็ม y ก็ต้องเป็นจำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะจากตรงนี้ครูบอกว่าคู่นี้มันใช้ได้เพราะครูทดลองเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวครูจะทำให้เราดูว่ามันใช้ได้เพราะอะไรเราดูนะจากตรงนี้ก็จะได้ว่าครูก็จะจับ1บวกด้วย 2x ยกกำลัง2เนี่ยเท่ากับ51ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งจะเป็น y กำลัง2ลบด้วย48จะต้องเท่ากับ16อีกตัวหนึ่ง y หลุดนะหลุด เพราะฉะนั้นตรงนี้จากตรงนี้ก็จะได้ว่าอะไรก็จะได้ว่า 2x กำลัง2เท่ากับ50แล้วก็ x กำลัง2เท่ากับ25สังเกต x กำลัง2เท่ากับ25เนี่ย x ออกมาเป็นจำนวนเต็มเป็นลบ5ก็ได้เป็นบวก5ก็ได้ฝั่งนี้ y กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่16บวกด้วย48เพราะฉะนั้น y กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ64สังเกตนะ y กำลัง2เท่ากับ64 y สามารถเป็นได้ทั้งบวก8แล้วก็ลบ8มันก็ออกมาเป็นจำนวนเต็มเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่า x เท่ากับบวกลบ5 y ก็เท่ากับบวกลบ8เป็นสมาชิกของจำนวนเต็มทั้งคู่ดังนั้นมันจึงเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการนะมันจึงเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการเมื่อมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราต้องการเสร็จปุ๊บแล้วเราไปดูที่ว่าโจทย์ถามอะไรย้อนกลับไปดูนะโจทย์ถามว่า x กำลังสองบวกด้วย y กำลังสองเนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะเราก็ใส่เลยครับเพราะฉะนั้น x กำลังสองนะบวกด้วย y ยกกำลังสองก็จะมีค่าเป็น25บวกด้วย64คำตอบก็คือ89นะก็เป็นคำตอบของข้อนี้นะเด็กๆจะสังเกตว่าข้อนี้ครูบอกไว้เลยนะเจอโจทย์สไตล์ที่นะเจอโจทย์เดี๋ยวครูทำให้มันเล็กๆนิดนึงนะเวลาเจอโจทย์สไตล์ที่มันมีสมการน้อยๆนะจำนวนสมการไม่เท่ากับจำนวนตัวแปรเนี่ยนะครูบอกได้เลยว่ามันเป็นสภาพของการบังคับตัวเลขนะเป็นสภาพของการบังคับตัวเลขบังคับด้วยอะไรเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบังคับด้วยเนี่ยจำนวนเต็มนะอาจจะเป็นจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะโดนบังคับอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะมันเป็นสภาพบังคับก็คือสไตล์ที่เราจะต้องพยายามปรับรูปให้อยู่ในรูปถ้าตรงนี้เป็นผลคูณของ ตัวแปรฝั่งนี้ก็จะต้องเป็นผลคูณของตัวเลขซึ่งเวลาเอาไปใช้จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นความยากมันอยู่ตรงนี้หนึ่งจัดรูปให้ถูกถ้าเกิดเด็กๆจัดรูปตรงนี้ถูกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะ ข้อนี้ไม่ยากละแต่ตรงนี้ต้องหาเยอะนิดนึงนะถ้าเด็กๆเป็นคนคิดเลขเร็วจะไม่ช้าถ้าเด็กๆคิดเลขช้าจะไม่เร็ว โอเคไหมเพราะฉะนั้นคุณสมบัติข้อหนึ่งของการมาทำข้อสอบสอน้อยได้ดีๆเนี่ยนะน้องๆต้องมีเซนส์มีเทคนิคการคิดเลขแล้วก็คิดเลขให้มันเร็วๆนะ โอเคโอ้ทำไมครูสอนเร็วอย่างนี้ครูพูดเร็วๆนะอันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ของครูอย่างหนึ่งการที่ครูพูดเร็ว นะแล้วเด็กๆเนี่ยฟังไม่ทันแสดงว่าเด็กๆจะต้องตั้งใจฟังครู ต้องตั้งใจฟังครูนะฟังไม่ทันครูบอกกลยุทธ์อย่างหนึ่งคือ ย้อนกลับไปดูใหม่แน่ย้อนกลับไปดูเป็นช่วงๆเลยเราดูกันเป็นช่วงๆดู part แรกเข้าใจไหมคำสองคำแรกดูแล้วเข้าใจป่ะถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งจนกว่าเข้าใจนะ ช็อตแรกเข้าใจปุ๊บไปดูช็อตถัดไปนะช็อตถัดไปเข้าใจไหมไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยดูเป็นช็อตๆดูเป็นช่วงๆดูให้เข้าใจเป็นช่วงๆโอเคไหมถ้าเกิดดูแล้วเข้าใจเป็นช่วงๆเรียบร้อยปุ๊บค่อยไปดูรอบเดียวอีกหนึ่งครั้งก็คือดูตั้งแต่ต้นจนจบอีกหนึ่งรอบดูซิว่าเรายังเข้าใจไหมถ้าเข้าใจปุ๊บเอามาลองฝึกทำโจทย์ดูเลยนะเอามาลองฝึกทำโจทย์ดูเลยถ้าเกิดเราทำยังไม่ได้ย้อนกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเด็กๆจะต้องมีความอดทนในการทำโจทย์นะคนที่จะเก่งคณิตศาสตร์ครูบอกได้เลยนะคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือต้องมีความอดทนต้องใฝ่หาความรู้มีความอดทนทำซ้ำไปซ้ำมาจนจำได้ โอเคไหมนะลองดูนะลองดูนะโอเคนะครับสำหรับข้อนี้นะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะข้อนี้เป็นข้อยากข้อหนึ่งของข้อสอบคัดค่าย1 สอวน.ปี 2561นะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปนะดูดิจะเป็นเรื่องอะไรข้อไหนปีไหนเราไปดูกันข้อถัดไปนะอย่าลืมติดตามช่องของครูนะช่อง YouTube Dr.Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนนะกดติดตามบอกเพื่อนๆได้นะเข้ามาดูนะครูก็จะ ใส่ให้เด็กๆดูไปเรื่อยๆนะช่อง YouTube ครูก็มีช่องFacebook ครูก็มีชื่อเดียวกันเลย Facebook Dr.Wut ปลดล็อกทุกปัญหาการเรียนนะโอเคนะครับเด็กๆนะเดี๋ยวเจอกันข้อถัดไป